ไออุ่น พ่อไปใส่แล้วพูนพ่อไปพูนแล้ว เอ๊ะไอริน ไอรินเห็นยังฮะ ไอรินอยู่ใสนี่ ไอรินอยู่ใส อยู่ภูภูหยังลูก ภูมะโนรมแม่นบ่จังหวัดมุกดาหาร
มันพังมันอยู่
นี่พระใหญ่
ที่มันแข็งแกร่ง
สวยมากเล
กระโดดขึ้นไปนู่น
ย ฮะ
หนูอยากกระโดดขึ้นไปนู่น
เหรอ นู่นตรงนู้นเป็นฝั่ง ประเทศลาวเนาะ สวรรณเขต
พี่น้อง
เออไอรินจะไปไหน
จะไปขึ้นภู
ขึ้นภูอะไรคะ ไอรินอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กลางถนน
อยู่ที่กลางถนน ไอรินจะไปขึ้นภูอะไรเอ่ย นู่นตรงที่มีพระใหญ่อยู่ใช่ไหมไอริน
ใช่
โอ้ไอรินเคยไปหรือยัง
ยัง
โอ้ ไปเข้านางงามกันนะ คุณหมอโอ้แล้วบ้านหลังนู้นเสร็จแล้ว นี่ โอ้
แม่รถคันนั้นมันแซงหนู
แซงไม่ได้อันนั้นเขาผ่าน เขาห้ามแซง เออ เพราะว่าทางมัน คดเคี้ยวคดเคี้ยวนิดนึง นี่ ทางขึ้นภูมะโนรม อีกแป๊บเดียวก็ถึง ไม่ไกลหรอกเนาะ
เงี้ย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 
เออ
เงี้ย
ขับรถ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอ้ย
เงี้ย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 
นี่
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไอรี
เงี้ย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 
ว้าย
เงี้ย
ไอรินไอรินดูดูดูมีอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้มีลิงไหม
ไม่มี
มีเนี่ยในรถเนี่ย ฮะ
เงี้ยเงี้ย
นี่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  ในรถเนี่ยมีสองตัวเนี่ยลิงเนี่ย
มีตัวไหน
เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย
มีตัวหนึ่งดูดนม
เออ
เงี้ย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 
ลิงไอรินกับลิงไออุ่นนี่
เงี้ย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 โอ๊ย
โอ้พระใหญ่
เงี้ย
สวยมากเลยอทุจ้าแล้ว พ่อไปใส่แล้วพูนพ่อไปพูนแล้ว เอ๊ะไอริน ไอรินเห็นยังฮะ ไอรินอยู่ใสนี่ ไอรินอยู่ใส อยู่ภูภูหยังลูก ภูมะโนรมแม่นบ่จังหวัดมุกดาหาร
มันพังมันอยู่
นี่พระใหญ่
ที่มันแข็ง
สวยมากเลย
หนูอยากกระโดดขึ้นไปนู่น
ฮะ
หนูอยากกระโดดขึ้นไปนู่น
เหรอ นี
วัน่เดียวนนนบอกก่อน
ไออุ่นอยู่ไหน สวัสดีค่ะ สบายดีลูกสบายดี
สบายดีแล้ว สบายดี
นี่วันนี้ไอรินได้ขึ้นมาที่ภูมะโนลมเนาะ
อืม
ใช่ไหมโอ้
โอ้
ท้องตีหัวไอริน อยู่จังหวัด
แล้วดูดูดูน้ำโขงดูน้ำ
อยู่
หนูเพิ่งกลับมาแต่โรงเรียนนะพี่น้อง
โขง
เออ อยู่จังหวัดมุกดาหารเนาะไอรินเนาะ
ใช่
เพราะว่าไอรินอยู่ที่มุกดาหารใช่ไหม
มุกทหารเหมือนกันเลยเหรอ
อืม
เออ
อามาดูดอกไม้สิ
อุ้ยสวยจังเลย
สีชมพูเจ๋วเลย
เออบ่ได้ขึ้นมาแบบดนขนาดเลยเนาะพี่นันเนาะ
อืม
อยู่มุกดาหารนะ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาแบบดนขนาดเลยได้นี่ นานแล้วใช่ไหม เออ หนูนะดูวิว
แม่ตรงนั้นดอกไม้สีชมพูก็มี
มีไหมโอ้
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนู้นสวยมากเลย ตรงนู้นจะมองเห็น ฝั่ง ประเทศลาว
วิว
เออ วิวสวยมาก <laughs> ไอ้บุญก็ดีใจเลยนะ
อืม อืม เออ
อ๋อ พี่มองเห็นเหรอ
เออบ้านนู้นมีตังค์
ไอรินนะบ้านคนรวยที่ลินพูดนะเห็นไหม ไอรินมองเห็นไหมอ่ะ
มองเห็น
จริงจำได้ไหม
จำได้
อะเออุ้ย
ไหว
ไออุ่น
ไอ้บายบายเลย
ไอริน
เออบาย
ยืดเลย
ยืนเลย
บายยี่บายบายกันเลยบายบาย
บ๊ายบาย
คันอ่ะ
คัน ต้องรุด นู่นตรงนู้นเป็นฝั่ง
ลงไปลงดูในสวน
ประเทศลาวเนาะ
อยากได้ดอก
มีดอกกระเจียวขึ้นด้วย
สวรรณเขต
แม่หนูอยากได้ดอกไม้
เอาไปทำไมลูก
อ้าวก็หนูอยากเอาไปอ่ะ
เออเขาไม่ให้เอาไปมันดอกไม้ปลอม
มัน ดอกปลอมลูก เขาทำเอา แล้วก็มาตั้งไว้เฉยๆ
เพื่อนไปเดินสวนนู่นไป
ดูมีดอก
เอา
อลินมีดอกไม้จริงอยู่นะดูตรงนู้นอยู่ข้างล่างนะลูก
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูนะ วัดภูมโนรมนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ ใครๆมาก็ต้องมาแวะเที่ยวตรงนี้เลยจ้า
ช้างเห็นดูช้าง
อลินทางพี่ลูกไปดูช้าง <laughs>
หนูจะขึ้นตรงนั้นตั้งแต่ตรงนี้
อ๋อ โอเค เอาไปไป เออ อ้าว ตึ้มจึ้ม
หนูไม่เคยขึ้นขอนไม้นี่มาก่อนเลยนะ
ขอนไม้เหรอลูก
ใช่
เขาทำให้เหมือนขอนไม้เนาะ
หนูขึ้นมาได้แล้ว
อืม
โอ๊ย
อู้อลินดูช้างนั่น
ไปนะ
แม่ไปถ่ายรูปช้างนี่ก่อน
อืม นี่ อุ้ยมีร้านกาแฟด้วยนะ มีร้านกาแฟด้วย มีขนมด้วย
ก้อนหินหนูจะจับ
อ่ะเดินยืนตรงนี้กับอุ่นดิอ่ะ
ฮะ
นี่อ่ะ
จะตกไหม
ยืน
อ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
ยืน นู่นน่ะมีปลาด้วยเห็นไหม
อ้าว
อย่างเงี้ยตรงนี้นะอยู่ตรงนี้แหละ อะไรนะ
<laughs> กลัว
มีช้างเห็นไหม ถ่ายไปหาช้าง ถ่ายไปหาช้างนี่เอาอย่างงี้หันมางี้ ไม่กลัวอะไรแล้วหัน
กลัวอะไรลูก
อ่ะลงงี้อ่ะยืนงี้เออนี่หันงี้นี่
โอ้โห ไม่ได้ขึ้นมานานนะคะทุกคน ไอรินก็มา ไอรินก็เคยมาอยู่ แต่ว่าน้องไออุ่นยังไม่เคยมาเนาะ น้องไออุ่นยังไม่เคยมา เพราะว่า ไม่ได้มานานแล้ว นู่น
ต่อไปดีๆเปียกน้ำ
ตรงนู้นแม่น้ำโขง นู่น ตรงนู้นแม่น้ำโขง สวยมาก ขึ้นมาตรงนี้แล้วจะมองเห็นแบบวิวสวยเหมือนกันนะคะ พอออกกำลังกายแล้วจ้าเอไออื่น ไออื่น
บ๊ายบาย
<laughs> ไอรินถึงนู่นเลย ไอรินเดินเก่งมาก ไอรินไม่เหนื่อยเลยเนาะ ใช่ไหมไอริน เออ ตรงนู้นก็จะไปหาพญานาคนะคะ ทุกคนต้องเดินออกไปอีกนิดนึง เออ แต่ว่าไปไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วค่ะ ฮะ อ่ะขึ้นไปขึ้นไป ไปดูน้องเลยไปช่วยพ่อดูน้องแล้ว <laughs> พ่อเหนื่อยแล้ว พ่อเหนื่อยแล้วไปช่วยพ่อดูน้องเลย
แล้วก็ดู
อ๋อเปียกเปียกอุ้ย
น้องน้องเก็บอะไร
เปียกเปียก
น้องจะเล่นดิน
น้องก็ฟ้าใส่ปากเลย
เออ
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปนี่มา
อ่ะนั่งแล้วถ่ายรูปให้มา
นี่เนี่ยนี่นั่งนี่ อะไรนั่งได้อ่ะ เอออ่ะ
อ่า
นี่เดี๋ยวดูแม่หน่อย
ไอรินอย่าขึ้นสะพานมองนั่นนะ ไปเร็ว <laughs> อ่ะย่างไป ไปแล้วแม่
ป้าหนูขึ้นไปหน่อย
อ่ะพี่
เฮ้ยเดินตามไปแล้ว
อืม ไออุ่นไออุ่นอย่าไปจับหมาเด้อ เดี๋ยวมันงับมือเอา มันบ่ฮู้จักเฮาน่ะ เออ อุ่นเล่นแต่ต้นไม้บัดนี้ ไออุ่นจ้าเอ โอ้ย เสียงรองเท้าเอฟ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  น้อง
มาดูหนูนะ
คะ ระวังล้มนะลูก โอ้น่ะ อืม
ไอ้ดินหันมาแล้วสะพานโค้งแล้ว
อืม
นี่เราก็เล่นกับต้นไม้ได้เลย
เอออ่ะ เออไปดูเลยไปดูเลย เข้าไปเลยเข้าไปดูเลยไปไป โอ้
ตายค้างอยู่
สะพานค้างอ้าว ไปซ้ายไปเลย
เราไปดูที่ตัวน่ารัก
เออไปไปถ่ายวิวอุ้ย
ไปตรงนั้นเลย
เออ
ไอ้คุณ
พ่อเดียวกัน
เอ
พ่อสองอัน
ไอ้ลิ้นไหม อ่าลิ้นทำคุณแม่ที่แล้ว
เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นเรือแค่จากแค่จาก
เอาหนึ่งสอง สวย หนึ่งสองไอริน
ไอ้ลิ้นถ่ายแม่ดูเร็วๆจะ
ไอรินจ๋า
แค่จากเลยพ่อ
เออถ่ายไปถ่ายดูกล้อง
ไปเมื่อแล้วป่ะนี้ อุ้ย ยุงจักยุง ร้อนหน้าฝน ก็จะเปียกนิดนึงเนาะไอรินเนาะ ไปลงน้องไปนู่นแล้วน้องลงไปนู่นแล้วนู่นเห็นไหม ค่อยๆลง แตกแตกแตก ค่อยๆลงค่อยๆลง
มาจากไกลมาก
น้องอยู่นู่นแต่ ไอรินแล้วเราจะไปเจอกันที่ไหน เอาสิลองดูสิไม่เชื่อนะ ห่วย <laughs> ไอริน ไปปะนี่พ่อไปแล้วพ่อสิเมื่อปะได้ปะนี่ ไปไปไปน้องไปพูดแล้ว
สนุกมากเลยนะแม่
ไอรินอย่าดื้อนะ ไอรินไปพอแล้ว ก้นขาดแท้ๆป่ะนี่
สนุกจริงๆ